สวัสดีเราผิงผิงนะ จำได้ใช่ไหมเมื่อห้าปีที่แล้ว เด็กผู้หญิงที่ ตัดผมหน้าม้า ห้าปีที่ผ่านมาทำอะไรบ้างหรอ ก็ใช้ชีวิตอยู่กับไอ้ตอง ตามงานจิกมันปลุกมันทุกวัน ก็เบื่อ แต่ก็ยังคบกันอยู่นั่นแหละ เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้กลับมารอบนี้ ซีซั่นสามของเราใช่ไหมคะ ก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่รู้สึกว่าดีใจที่ได้กลับมาเจอเพื่อนๆ ที่แบบ จากตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้กลับมาทำแล้ว ก็ได้กลับมาทำก็ได้มาเจอเพื่อนๆ ก็ดีใจ เรื่องราวในซีซั่นนี้ก็อย่างว่าตามจิกไอ้ตองอยู่ทุกวัน แต่ว่าในเรื่องของซีซั่นสามเนี่ย มันจะมีเรื่องเกี่ยวกับการช่วยเหลือเพื่อนก็คือไอ้พัด มันก็จะมีเรื่องราวของมันที่เกิดขึ้นในซีซั่นสามที่จะต้องมาขอความช่วยเหลือจากผิงและตอง แล้วก็วีนัสให้มาช่วย ผิงผิงคิดยังไงบ้างกับเรื่องราวในซีซั่นนี้ รู้สึกว่ามันมีอะไรให้เล่น มีอะไรให้ทำแบบเยอะขึ้นในซีซั่นสามเนี่ยมันจะโดดขึ้นมากว่าเดิม คือมันแบบเหนือธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยโสดนี้มีหนาวสามเป็นผลงานจบของ ไนท์แมร์ฟิล์ม แล้วนะคะ ก็ ตัวผิงผิงเองก็อยากจะฝากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะ อยากฝากอะไรเป็นครั้งสุดท้ายกับคนดูอยากบอกว่าดูหนังของพวกเราให้สนุกนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนรอติดตาม อยากจะบอกทุกคนว่าเก็บพวกเราไว้ในความทรงจำด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ